มาอยู่ในยุคเทคโนโลยีช่วยเรานะ ถ้าไม่มี MP3 ก็แย่กันเนาะ เพราะว่าคนไปนั่งท่องก็1 ชั่วโมงก็เหนื่อยแล้วไง นี่โอ้โหแช่ทั้งคืนเลยนะคุ้มเลยแบบว่าใครควรทำกันสุดๆเลย แล้วตลอด โยมต้องแช่ไว้ตลอดคืนนะ เพราะเห็นหลายเจ้าแล้วตลอดคืนเนี่ยโอ้โหแบบ ผ่องสุดๆนะ ขนาดนี้ขนาดเน้นย้ำนะ ศพล่าสุดเนี่ย ก็ยังให้แค่ 3-4 ชั่วโมงเลย แล้วพอเขาจะเอาศพไปเข้าโรงเย็น ปิดซะแล้ว เนี่ย นะเสียดายไง ไม่งั้นได้ฟังในโรงเย็นอีกใช่ไหม พอดีเราก็เลยตามเอาไปใส่ในโรงเย็นให้อีก นะเนี่ย